หนึ่งอำนาจเสน่ห์ฝังใจคู่ของคุณค่ะ เวลาที่อยู่ด้วยกันระหว่างทางในความรักความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าจะกี่ปีก็ตาม คุณสร้างอำนาจด้านพลังงานดี คุณเห็นอกเห็นใจเขา คุณเข้าใจเขาจริงๆ คุณมีความรักตัวเอง คุณเห็นคุณค่าตัวเอง และคุณเห็นคุณค่าเขาในความสัมพันธ์ คุณให้เกียรติและเคารพเขา นี่คืออำนาจแห่งการที่คุณสร้างระยะเวลาในความสัมพันธ์ของคุณกี่ปีก็ตาม ด้วยความเข้าอกเข้าใจกันจริงๆ ด้วยความเคารพให้เกียรติกันจริงๆ สิ่งเหล่านั้นแหละ สิ่งที่คุณสร้างมันฝังใจเขา การที่เขาจะจากคุณไปยากยากอะค่ะ หรือใครจะมายื่นข้อเสนอ ถ้าคลื่นคุณกับคลื่นเขามันยังเสมอกัน คลื่นคุณกับคลื่นเขามันไปที่สูงอยู่ มันเข้าใจกัน มันพูดคุยกันรู้เรื่อง มันเป็นพลังงานดี มันคอยอบกอดกันอยู่ตลอดเวลา เป็นพลังงานที่ให้เกียรติอะ อำนาจพวกนี้ที่คุณสร้าง อำนาจในตัวคุณ อำนาจเสน่ห์แห่งการเข้าใจ อำนาจเสน่ห์แห่งความที่คุณรู้จักตัวตนของตัวเอง และคุณเมตตาและเข้าใจผู้อื่น อำนาจความสว่างในตัวคุณ คุณเป็นพลังงานสายน้ำในความสัมพันธ์ คุณดึงดูดความรักครั้งเนี้ยให้โอบกอดคุณได้ ยากที่ใครจะมายื่นข้อเสนอให้เขา แต่เขาเห็นคุณเป็นที่หนึ่งฝังใจ ยากค่ะ ถึงยกตัวอย่างใครมีเรื่องราวของมือที่สามจริงๆ เขาก็จะตัดเรื่องราวของมือที่สามออก เพราะว่าคุณไปสร้างด้านดี เรื่องราวของมือที่สามมาเพียงแค่ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น แต่ระหว่างที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์กับคนรักปัจจุบันของคุณ คุณทำทุกอย่างมากกว่าความตื่นเต้น คุณทำทุกอย่างคือทำเพื่อตัวคุณเองค่ะ คุณเป็นแรงดึงดูดอะคุณไม่ได้เป็นแรงล่าเขา แต่คุณทำให้เขารู้สึกว่าการมีคุณในชีวิตเนี่ยมันคือของขวัญจริงๆ ทำแบบนั้นให้ได้ค่ะ ไปนะคะ ลองไปเรียน 28 วิธีสร้างเสน่ห์สั่งรัก บอกเลยค่ะว่าอำนาจทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณ อำนาจมหาเสน่ห์ แล้วคุณจะดึงดูดความรักมาโอบกอดคุณ คนรักที่เปลี่ยนไปจะกลับมารักคุณมากขึ้น ถ้าคุณกลับมาเข้าใจและกลับมาโอบกอดตัวเอง และเพิ่มเสน่ห์ความเป็นตัวเองให้มากขึ้น โชคดีทุกความสัมพันธ์ค่ะ โค้ชน้ำฝนสอนเทรนจิตเรื่องความรัก